ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่สามร้อยเจ็ดสิบเมื่อวานนี้ขออภัยเป็นอย่างสูงเนื่องจากแอด ทำงานตอนตีสองฝ่าจะเสร็จก็เลยเบอร์เบอร์ลงผิดตอนณดินแดนประหลาดยิ่งในดาราจักรพันธมิตรเซียนมันคือดินแดนไร้ขอบเขตและเป็นหนึ่งในพื้นที่ต้องห้ามของพันธมิตรเซียนเหตุผลที่มันประหลาดเนื่องจากว่า หากมองดูไกลมันจะดูเหมือนดินแดนมายาต้นไม้สูงเสียดฟ้าต้นหญ้ายาวยืดจนเห็นได้ไกลๆแค่ชำเลืองมองก็ดูเหมือนปลอมยิ่งนัก ป่าสวยงามนี้แม้จะอยู่บนดาวเคราะห์แต่กลับลอยเคว้งคว้างในอวกาศไร้ขอบเขต มันไม่ใช่แค่ป่าแต่มันเป็นพื้นที่กว้างใหญ่คล้ายจะคงอยู่มาตลอด พลังพฤกษาดั้งเดิมหนาแน่นเต็มไปทั่วเขตแดนดวงดาวก่อเกิดเป็นหมอกสีเขียว ที่เข้าปกคลุมนั้นเซียนคนใดที่เข้ามาใกล้คงจะเจอการหยุดยั้งพลังดั้งเดิมและบางส่วนค้นพบว่าพลังดั้งเดิมหายไปอย่างไร้ร่องรอยแม้แต่พันธมิตรเซียนยังต้องหวาดกลัวสถานที่แห่งนี้จนยกมันให้กลายเป็นพื้นที่ต้องห้าม มีเพียงแค่เซียนเฒ่าไม่กี่คนที่อยู่มานานยังคงจดจำพื้นที่ที่เต็มไปด้วยหมอกสีเขียวแม้ความทรงจำจะเลือนลางแต่ไม่มีวันลืม ที่แห่งนี้เป็นสถานที่ตั้งของสำนักมังกรฟ้าศักดิ์สิทธิ์แห่งสำนักจตุศักดิ์สิทธิ์นาทีนี้คนผู้หนึ่งค่อยๆปรากฏตัวขึ้นไกลๆเขาดูเป็นชายวัยกลางคนแววตาโศกเศร้าและหวนรำลึกมองสำนักมังกรฟ้าและถอนหายใจ จากนั้นเขายกมือขึ้นชี้ออกไปภาพเงาวิหกเพลิงปรากฏเสียงร้องสะเทือนไปทั่วโลกพุ่งเข้าหาหมอกสีเขียววินาทีให้หลังอีกหลายร่างลอยจากแสงสีเขียวสามคนในนั้นมีผมสีขาว แห่งกาลเวลาเต็มไปทั่วใบหน้าด้านหลังคือผู้อาวุโสที่กำลังติดตามมาขอคารวะจักรพรรดิวิหกเพลิงศักดิ์สิทธิ์พอชายชราเก้าคนเดินออกมาจากหมอกเขียวก็เห็นชายวัยกลางคนพวกเขาเผยแววตาเคารพพร้อมคำนับฝ่ามือ ผู้ตื่นของวิหกเพลิงได้ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วข้าจำเป็นต้องยืมสมบัติศักดิ์สิทธิ์ของสำนักมังกรฟ้าข้ายังต้องการพวกเจ้าทั้งหมดมากับข้าด้วยชายวัยกลางคนผู้นี้คือวิญญาณดั้งเดิมของจักรพรรดิวิหกเพลิงเพื่อให้แน่ใจว่าการเดินทางครั้งนี้ไม่มีอะไรผิดพลาด เขาได้กลับไปยังสำนักเต่าดำและสำนักพยัคฆ์ขาวสำนักมังกรฟ้าคือแห่งสุดท้าย ชายชราทั้งเก้าคนจากสำนักมังกรฟ้าต่างมองหน้ากันและไม่เกิดความลังเลหนึ่งในสามเอ่ยว่าเราจะเชื่อฟังคำสั่งของจักรพรรดิวิหกเพลิงส่วนเรื่องที่กำลังเกิดขึ้นในดินแดนวิญญาณปีศาจด้วยระดับการระเบิดตัวเองก็ยื้อเวลาให้หนึ่งในผู้อาวุโสหกคนของสำนักวิหกเพลิง วังหลินจึงสามารถออกห่างจากเทียนหยุนได้ อาการบาดเจ็บเกิดจากความเจ็บปวดรุนแรงแทงผ่านหัวใจ ผู้อาวุโสอีกห้าคนของสำนักวิหกเพลิงเข้ามาช่วยเหลือช้าเกินไปทั้งห้าคนไม่ใช่เซียนขั้นทลายสวรรค์สูงสุดส่วนใหญ่เป็นระดับต้นและระดับกลางการต่อกรกับต้าเจี้ยก็ยากอยู่แล้วหากแยกตัวเองออกมาคงบาดเจ็บสาหัสแน่หากผู้อาวุโสล้อมรอบด้วยเปลวเพลิงและสมบัติวิเศษมากมายสมบัติเหล่านี้ไม่มีชิ้นไหนธรรมดาเลยทั้งหมดเป็นสมบัติระดับฟ้าที่สำนักวิหกเพลิงกักเก็บเอาไว้มาอย่างยาวนานแม้จะไม่ดีเท่ากับสมบัตินิพพานเทียมแต่ทั้งห้าคนสามารถเผชิญหน้ากับมารโบราณได้ทว่าเมื่อไหร่ที่ต้าเจี้ยใช้วิชาตัวเองเห็นชัดว่าพวกเขาจะเสียเปรียบมากหลังจากเทียนหยุนฉีกอักขระตรงกลางหน้าผากเขาจึงมีกลิ่นอายทรงพลังล้อมรอบตัวเองเข้ามาใกล้วังหลินช้าๆถูกฆ่าสังหารขณะข้าอยู่ในสภาวะทลายสวรรค์แรกเจ้าสามารถหัวเราะในนรกได้แล้วเทียนหยุนก้าวเดินออกมาก่อเกิดพายุสะท้อนกวาดเข้าใส่วังหลินราวกับมีดกำลังเฉือนกายเนื้อส่งเสียงปะทุและวังหลินก็ถูกดันกลับมา วังหลินกากเลือดเผยสีหน้าดุดันตลอดชีวิตการฝึกเซียนหากไม่ใช่เพราะเขาดิ้นรนและยืดหยุ่นตามสถานการณ์ตัวเขาคงตายไปแล้วโลหิตยังไหลจากมุมปากตบกระเป๋าทีหนึ่งก็ปรากฏกระบี่เหินออกมาหลายสิบเล่มชี้ใส่เทียนหยุนกระบี่ทั้งหมดพุ่งเข้าหาขณะเดียวกันวังหลินก็นำราชรถสังหารเทพคันที่สามออกมามันเปลี่ยนกลายเป็นผีเสื้อและกระพือปีกพร้อมกับเผยกฎเทียนหยุนสีหน้าสงบนิ่งฝ่าเท้าไม่ได้หยุดเผชิญหน้ากับกระบี่หลายสิบเล่มริมฝีปากยังคงขยับเล็กน้อยราวกับท่องวิชา กระบี่หลายสิบเล่มก็หยุดชะงักกลางอากาศเกิดเสียงดังสนั่นค้ำฟ้ากระบี่ทั้งหมดแตกสลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเศษพวกนั้นลอยเข้าหาวังหลินเศษเสี้ยวกลับคืนด้วยวิชาบางอย่างจากนั้นก่อตัวกลายเป็นมังกร เจ้ามังกรคุมร่างด้วยเศษกระบี่ พุ่งตรงเข้าใส่วังหลินแต่ก็ปะทะกับผีเสื้อผีเสื้อกระพือปีกส่งเสียงแตกร้าวรุนแรงออกมาจากมังกรเหมือนเศษเหล็กนับไม่ถ้วนกำลังบดขยี้วินาทีนั้นเจ้ามังกรแตกสลายอีกครั้งกลายเป็นเศษผงสลายไปกับสายลมฉากเหตุการณ์นี้ทำให้วังหลินหนังศีรษะชาไปหมดเป็นครั้งแรกที่เขาเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ไม่รู้จักแม้กระทั่งอีกฝ่ายใช้วิชาอะไรและเกือบตายหากไม่ใช่เพราะวังหลินดึงราชรถสังหารเทพออกมาได้เร็วพอคงเจอกับเรื่องที่ไม่ได้เตรียมการเอาไว้ผีเสื้อก็กระพือปีกส่งสายลมที่มองไม่เห็นและแฝงกฎเข้าไปหาเทียนหยุนทว่าเทียนหยุนไม่เปลี่ยนสีหน้าเขาเพียงแค่ไล่วิชาอีกครั้ง พื้นดินก็ระเบิดกระจัดกระจายหลุดออกไปเบื้องหน้าผีเสื้อคลื่นปรากฏทำให้ผีเสื้อสั่นเทาและเผยอาการพังทลาย วังหลินก็ดิ้นรนสองฝ่ามือสร้างผนึก และกากโลหิตจำนวนมากล่อนใส่ผีเสื้อนั้นเปิดผนึกที่สาม ผีเสื้อเริ่มกระพือปีกอีกครั้งกีบดอกที่ไม่สมบูรณ์จำนวนสี่กีบก็ปรากฏเหนือผีเสื้อขณะมันกระพือปีกกีบดอกทั้งสี่ลอยไปข้างหน้า เทียนหยุนก็อุทานออกมาและยกมือขวาขึ้นโบกสะบัดชิ้นส่วนจำนวนมากปรากฏขึ้นในความว่างเปล่าเบื้องหน้าราวกับเขาสามารถสลายท้องฟ้าแค่เพียงโบกมือชิ้นส่วนทั้งหมดลอยเข้าหาวังหลินผีเสื้อยังมีกีบดอกลอยออกไปแต่ไม่อาจแสดงพลังที่แท้จริงออกมาได้เนื่องจากชิ้นส่วนกวาดผ่านวังหลินและมันก็หายไป วินาทีนี้เทียนหยุนเข้าประชิดยกนิ้วชี้ขวาขึ้นชี้ตรงกลางหน้าผากวังหลินหากนิ้วนี้ล่อนลงแล้วก็แม้แต่ร่างเทพโบราณของวังหลินก็จะพังทลายวิญญาณดั้งเดิมที่อ่อนแออยู่แล้วจะหายไปนับตั้งแต่วันนี้จะไม่มีคนชื่อวังหลินอีก ความแข็งแกร่งของเทียนหยุนเสมือนภูเขายักษ์ตั้งตระหง่านเบื้องหน้าวังหลินรู้สึกไม่อาจต่อต้านได้และถึงจะต่อต้านก็ไม่อาจก้าวข้ามไปได้อย่างไรก็ตามความรู้สึกนี้ถูกวังหลินระงับเอาไว้ข้าไม่ยอมแพ้ วังหลินคำรามอย่างบ้าคลั่งขณะดัชนีของเทียนหยุนล่อนลงไปวังหลินดึงฝักกระบี่ออกจากกระเป๋าและถือมันไว้เบื้องหน้า นิ้วชี้ของเทียนหยุนปะทะใส่ฝักกระบี่ในเสี้ยวพริบตา เกิดเสียงสั่นสะเทือนสวรรค์และเสียงแตกร้าวออกจากฝักกระบี่แม้จะไม่แตกสลายแต่พลังนั้นส่งให้วังหลินปลิวไปไกล วังหลินก็กักโลหิตวิสัยทัศน์ผ้ามัวดวงวิญญาณแทบฉีกสะบั้นเขารู้สึกเหมือนกำลังล่วงโรยวินาทีนั้นสิ่งเดียวที่ลังไว้คือการไม่ยอมแพ้และต้องการฝืนลิขิตสวรรค์เทียนหยุนถึงกับหยุดชะงักแม้จะดูสงบจากการโจมตีแต่พลังสะท้อนจากฝักกระบี่ทำให้เขาตกตะลึงแววตาปรากฏจิตสังหารและก้าวเท้าเคลื่อนที่เข้าหาวังหลินยกแขนขวาขึ้นและกำลังจะสะบั้นลงไป นาทีนี้จิตสังหารเข้มข้นก็โผล่ออกมาจากภายในส่วนลึกของดินแดนวิญญาณปีศาจพื้นดินปะทุร่างคลุมด้วยรอยสักปรากฏขึ้น เงาร่างนี้รวดเร็วยิ่งกว่าเทียนหยุนหลายเท่าตัว มันเข้าประชิดดุจสายฟ้าส่งเสียงคำรามสะเทือนไปทั่วโลกใครก็ตามที่ทำร้ายนายท่านก็จะเป็นศัตรูกับต้าซานด้วยต้าซานโยนยันที่ทำขึ้นจากหนังสัตว์และเผาไหม้เป็นหมอกควันควันนี้ทำให้ร่างเขารวดเร็วขึ้นหลายเท่านักพริบตาเดียวมาถึงเบื้องหน้าวังหลินเพื่อป้องกันฝ่ามือนั้นต้าซานปกคลุมร่างด้วยรอยสัก กระอักโลหิตและล่าถอยไปพร้อมกับวังหลินในมือมีรอยสักจำนวนมากบนร่างกายเริ่มแตกสลายแต่เขาก็เผยสีหน้าดุดัน หมอกควันรอบตัวเข้าไปในร่างเพื่อฟื้นฟูอย่างรวดเร็วส่วนหนึ่งเข้าไปในร่างวังหลินด้วยวินาทีนี้เสียงกรีดร้องของหัวโตดังขึ้นร่างกายถูกลากอวตารของเทียนหยุนทำลาย วิญญาณดั้งเดิมได้รับบาดเจ็บสาหัสเขากำลังจะถูกอวตารเทียนหยุนทำลายนาทีที่เหรยจี้บาดเจ็บสาหัสก็ส่งเสียงคำรามเขาอยู่ใกล้มากที่สุดจึงพุ่งออกไปเบื้องหน้าหัวโตและปะทะกับการโจมตีของร่างอวตารเทียนหยุน ร่างเหรยจี้แตกสลายวิญญาณดั้งเดิมแทบจะกระจัดกระจายเจ้าสายลมขวนโบกมือเก็บวิญญาณของเหรยจี้เอาไว้ แต่ราคานี้แลกมากับการโดนกระบี่จากหนึ่งในร่างอวตารเทียนหยุนแทงใส่หน้าอก เจ้าสายลมหวนกากเลือดเผยรอยยิ้มบิดเบี้ยวจากนั้นเข้าใกล้สองพี่น้องเฉินที่บาดเจ็บสาหัสเช่นเดียวกัน นาทีนั้นต้าเจี้ยก็อ้าแขนภาพมายาดวงจันทร์สีแดงเข้มก็ปรากฏด้านหลังโดยวิชาฝังจันทราสมบัติระดับฟ้าเบื้องหน้าผู้อาวุโสก็พลันแตกสลายพวกเขากระเด็นกลับไปและกากเลือด ยักษ์เพลิงพังทลายดวงวิญญาณดั้งเดิมเกือบร้อยดวงกลับคืนสู่ร่างตน ทั้งหมดต่างกากโลหิตจำนวนมากเทียนหยุนมองรอยสักที่ปกคลุมต้าซาน เจ้าซ่อนตัวเองมาที่นี่เป็นเวลานานข้าคิดว่าเจ้าไม่ออกมาแล้วเสียอีก ต้าซานก็คิดเขาซ่อนตัวเองมานานและไม่มีเจตนาจะออกมาสู้เลยเพราะเรื่องนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขา ความจริงเป็นเจตนาของเขาเองอย่างไรก็ตามเมื่อหวังหลินเผชิญหน้ากับวิกฤตความเป็นตายเขาจึงคำรามร่างกายพุ่งออกไปเหมือนเสียการควบคุม ต้าซานใบหน้าหวังหลินซีดมากขณะต้าซานกำลังยื่นมือมาช่วยเขาโลหิตก็ไหลออกมาหวังหลินสูดหายใจทิ้งข้าไว้แล้วไปช่วยหัวโตหวังหลินกำฝักกระบี่ไว้ในมือมองเทียนหยุนด้วยจิตสังหารคลับคล้ายคลับคลาว่าจะกลับไปเป็นตอนที่บนดาวซูซาคุอสูรร้ายที่มีจิตสังหารเข้มข้นข้าหวังหลินเป็นเซียนฝืนลิขิตสวรรค์ แม้ข้าตายก็ตายอย่างไม่ย่อท้อในชีวิตไม่มีสิ่งใดต้องกลัวมันก็แค่ตายฝักกระบี่ในมือหวังหลินแตกสลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเหลือทิ้งไว้แต่เพียงกระบี่เหล็กขึ้นสนิม ตาซานก็ลังเลก่อนจะถอยอย่างเงียบๆเขามองหวังหลินอยู่ชั่วครู่จากนั้นตาซานหันกลับพุ่งเข้าใส่จุดที่หัวโตและเจ้าสายร่มขวนอยู่ หวังหลินขอให้ต้าซานออกไปเพราะเขาเข้าใจระดับบ่มเพาะต้าซานแม้จะมีมรดกตกทอดจากบรรพชนศักดิ์สิทธิ์เผ่ารอยสักเขาก็ยังไม่แข็งแกร่งพอจะหยุดยั้งเทียนหยุนได้แม้ต้าซานดูไม่เหมือนได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีนั้นแต่ตัวเขารู้ว่าต้าซานคงไม่สามารถทนรับการโจมตีครั้งที่สองได้ หวังหลินถือกระบี่เหล็กแล้วสูดหายใจมองเทียนหยุน ให้ข้าเรียกท่านว่าอาจารย์อีกสักครั้ง ไม่มีท่านข้าคงไม่รู้ว่าตอนนี้จะอยู่ที่ไหนกันบางทีข้าอาจจะยังอยู่บนดาวซูซาคุบางทีข้าคงเลือกสถานที่สักแห่งอย่างสันโดษนี่เป็นความดิ้นรนเอาตัวรอดของข้าหากข้าตายอาจารย์ได้โปรดนำข้าไปฝังไว้ที่ดาวซูซาคุ แม้ข้าไม่อาจไปเกิดใหม่ได้ ปล่อยให้ข้าถูกฝังไว้ในแผ่นดินเกิดด้วยเถิด สื่อถูและคนอื่นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับท่าน หากข้าตายข้าหวังว่าอาจารย์จะช่วยปล่อยเขาไป เทียนหยุนมองหวังหลินด้วยใบหน้าสงบนิ่ง หลังจากเขาคิดเขาก็พยักหน้า หวังหลินหัวเราะ เสียงหัวเราะเต็มไปด้วยความทะนง ร่างกายเจ็บปวดดวงวิญญาณกำลังกลายเป็นเศษเสี้ยว แต่ฝ่ามือนั้นไม่ได้สั่น เขากุมกระบี่เหล็กและค่อยๆยกมันขึ้น เทียนหยุนหวังหลินตะโกนออกมาสะบัดแขนขวาส่งพลังดั้งเดิมทั้งหมดในร่างกายเข้าไปยังกระบี่ กระบี่ส่งเสียง ภาพมายากระบี่ยักษ์ปรากฏขึ้นกลางอากาศและกวาดเข้าใส่เทียนหยุนหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้ง เทียนหยุนไม่ได้เคลื่อนไหวเพียงแค่มองหวังหลินมองดูกระบวนท่าที่เชื่อมต่อกันและกัน เจ็ดครั้งแปดครั้งเก้าครั้ง ก่อนหนึ่งจังหวะจะหายไปอีกหนึ่งก็โผล่ขึ้นมาแรงกระบี่ล้อมรอบเทียนหยุนและแทนที่แสงอื่นทั้งหมด สิบครั้งสิบเอ็ดครั้งจนกระทั่งสิบเก้าครั้งหวังหลินก็กากโลหิตเกาะสีแดงเข้มมนหมองยี่สิบครั้งยี่สิบเอ็ดครั้งยี่สิบสามครั้งเมื่อหวังหลินมาถึงขีดสุดเกาะรอบตัวแตกสลายกลายเป็นพลังอัคคีดั้งเดิมเข้าไปยังกระบี่เหล็ก ยี่สิบสี่ครั้งเสียงปะทุดังออกจากร่างกาย สองดวงตานั้นมีหยาดโลหิตไหลริน สีหน้าท่าทางดุดันยิ่งขึ้นพร้อมกับยกกระบี่เหล็กขึ้นไปอีกครั้งแสงกระบี่ล้อมรอบเทียนหยุนจงเสียงหวีดวิวพริบตานั้นก่อเป็นกระบี่ครั้งที่ยี่สิบห้าขึ้นมาโลหิตสาดกระจายออกจากหน้าอกหวังหลินรอยแผลเปิดออกร่างกายสั่นเทาแต่เจตจำนงอันทรงพลังกำลังป้องกันไม่ให้ร่างหล่นลงไป หวังหลินยกกระบี่เหล็กขึ้นอีกครั้งพร้อมรอยยิ้มบิดเบี้ยวกระบี่ครั้งที่ยี่สิบหกปรากฏขึ้นมาและกวาดใส่หวังหลินวินาทีนี้เทียนหยุนเคลื่อนไหวจ้องมองหวังหลิน สิ่งที่เจ้ากำลังทำมันไร้ประโยชน์ด้วยระดับบ่มเพาะทลายสวรรค์แรกของข้า เจ้าต้องใช้สมบัตินิพพานเทียมนั้นอย่างน้อยสามสิบครั้งเพื่อหยุดข้า เช่นนั้นหรือวิสัยทัศน์หวังหลินยังคงผ้าเรือนแต่แขนขวาไม่ได้หยุดและสะบัดอีกครั้งแสงกระบี่ล้อมรอบเทียนหยุน พันเกิดเสียงหวีดวิว ปรากฏครั้งที่ยี่สิบเจ็ดโลหิตหวังหลินไหลออกมาแต่เสียงคำรามยังคงดังอยู่โยนกระบี่เหล็กใส่เทียนหยุนเปลี่ยนกลายเป็นกระบี่ครั้งที่ยี่สิบแปดและยี่สิบเก้าเทียนหยุนกับสายหน้าแต่วินาทีนี้วิญญาณหวังหลินเริ่มพังทลายใหญ่หลวงแม้จะไม่หายไปแต่เขาก็อ่อนแอลงถึงกระนั้นยังสามารถแลกเปลี่ยนกับพลังดั้งเดิมได้มากขึ้น กระบี่เหล็กระเบิดพร้อมกับแสงรุนแรง หมุนวนเทียนหยุนเป็นวงกลมปรากฏกระบี่ครั้งที่สามสิบยังไม่หยุดแค่นั้นหลังจากครั้งที่สามสิบกระบี่ครั้งที่สามสิบเอ็ดและสามสิบสองก็เร็วขึ้นดุจสายฟ้าสามสิบสามครั้งหวังหลินเริ่มคำรามโลหิตจำนวนมากพรั่งพรูออกไปจากร่างกายก่อตัวเป็นกระบี่ครั้งสุดท้ายครั้งที่สามสิบ สาม กระบี่ทั้งสามสิบสามครั้งหมุนเป็นวงกลมรอบเทียนหยุนเมื่อวังหลินชี้ออกไปครั้งสุดท้าย มันปลดปล่อย ปานกระบี่หนึ่งสายแทงทะลุทะลวงดินแดนวิญญาณปีศาจบรรจุพลังมหาศาลและจิตสังหารเข้มข้นพุ่งเข้าหาเทียนหยุนสนิมจากกระบี่เหล็กผสมผสานเข้ากับแสงกระบี่ รอบเทียนหยุนเกิดแรงกระแทกสั่นสะเทือน วินาทีนี้ทุกคนหยุดการต่อสู้และมองเข้ามา แม้แต่ตาเจียยังเผยสายตาประหลาดนายท่าน ตาซานกำหมัดแน่นนายท่านวิญญาณหัวโตมองตรงเข้ามารู้สึกเจ็บปวดรวดร้าวรินน้อยซือทูหนานกำลังต่อสู้กับร่างอวตารเทียนหยุนที่ชุ่มไปด้วยเลือดและมองเข้าไปยังจุดหวังหลินอยู่ด้วยดวงตาแดงฉานปรากฏพายุกระบี่ขึ้นตรงจุดที่หวังหลินและเทียนหยุนอยู่พายุนี้เชื่อมต่อกับหมู่มวลสวรรค์ ทั้งดินแดนวิญญาณปีศาจพื้นดินพังทลายท้องฟ้าเปลี่ยนสีสันหมู่มวลท้องฟ้าฉีกขาดดังสนั่นกึกก้องเผยเห็นอวกาศด้านนอกยามที่พายุกระบี่กวาดผ่านไป ดินแดนวิญญาณปีศาจล่มสลายท้องฟ้าร่มสลายพลังดั้งเดิมมากมายทุ่มเทเข้ามาผลกระทบรุนแรงนี้สร้างให้เกิดคลื่นกระแทกขนาดใหญ่ภายหลังแรงกระแทกหายไปเทียนหยุนยืนสงบนิ่งที่เดิมในแขนถือตีศูนย์ปลดปล่อยกลิ่นอายโบราณวังหลินก็ล่าถอยค่อยๆถอยหลังร่างกายแฝงอาการไม่ยอมพ่ายแพ้ หล่นจากเสาสูงตั้งงานดิ่งเข้าหาพื้นดินพังทลาย ข้ากำลังจะกลับไปหาท่านพ่อท่านแม่ขณะร่างวังหลินล่วงหล่นดวงตาเมื่อมองท้องฟ้า มองเห็นท่านพ่อและท่านแม่กำลังโบกมือให้กับเขาพวกเขาเผยรอยยิ้มอบอุ่นที่ไม่ได้เห็นมานับเกือบพันปีรอยยิ้มนั้นยังคงอยู่ลึกภายในจิตใจมันเป็นความทรงจำที่มีค่ามากที่สุด บางทีนี่เป็นสิ่งที่ดีสุดวังหลินยิ้มในสายตาปรากฏร่างหลีมู่หวานและหวังผิงอยู่ข้างหลังท่านพ่อและท่านแม่พวกเจ้ารอข้าอยู่ใช่ไหม วังหลินค่อยๆมือเพียงแต่ซือถูโจหยีข้าไม่อาจทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับพวกท่านได้ข้าขอโทษด้วย ในจังหวะนั้นเองปรากฏร่างคนสองคน สองร่างคือหนึ่งชราหนึ่งหญิงเขาคือชายชราจากดินแดนฟ้ากระจ่าง และส่วนสตรีคือมู่ปิงเหมย มู่ปิงเหมยงดงามหาที่เปี่ยมนางเข็นร่างวังหลินลงมาจากยอดเสาจนความเย็นของนางสลายไปในจิตใจเกิดความรู้สึกซับซ้อนวินาทีนั้นนางสูญเสียการควบคุมก้าวเท้าพุ่งหาวังหลินชายชราด้านข้างก็ถอนหายใจเขาไม่ได้หยุดนางแต่มองทุกคนในดินแดนวิญญาณปีศาจมู่ปิงเหมยนั้นเป็นเหมือนผีเสื้อที่โบยบินเข้าหาวังหลินจับเข้าไว้เมื่อมองชายที่ใกล้ชิดกับนางในใจก็เกิดความรู้สึกซับซ้อน กล่าวให้ถูก นี่เป็นครั้งแรกที่นางเจอเขา มู่ปิงเหมยถอนหายใจสะบัดแขน ปรากฏรอยร้าวขึ้น ขวดหยกบรรจุเม็ดยาหนึ่งเม็ด ขวดนี้สร้างขึ้นจากหยกสวรรค์ที่ดีสุด และมีกฎเกณฑ์มากมายกักเก็บเอาไว้ แค่พูดถึงตัวขวดคงไม่จำเป็นต้องพูดถึงเม็ดยา มู่ปิงเหมยหยิบเม็ดยาออกมาวางใส่ปากหวังหลิน เม็ดยานี้ไม่จำเป็นต้องกลืนกิน พอมันสัมผัส มันจะกลายเป็นควันและเข้าสู่ร่างกาย ไม่มีใครในโลกนี้สามารถฆ่าเจ้าต่อหน้าข้าได้ มู่ปิงเหมยยกแขนขึ้น นางมองหวังหลิน และเผยสายตาเย็นชาออกมา โอเคเจอกันหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ